มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ของวันที่ สามสิบ ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จด้วย เมื่อเสด็จถึงวัดบวรนิเวศวิหาร เสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จขึ้นไปบนฐานชุกชี ทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธชินสีห์ พระประธานอุโบสถ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทรงคม การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธสยามาภิวัตรบพิตรภูมิพล สหัสทิวัตรรัชการี ปัณณสวัสสี อุภัยมหามงคล พระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทรงคม ทรงห่มผ้าทรงพระพักตร์พระพุทธวิโลกนญาณบพิตร สิริกิตติธรรมโสติมงคล พระพุทธรูปประจำพระชนมวาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงคม เสด็จลงจากฐานชุกชี โอกาสนี้ทรงพระสุราย พระวิสูทองหน้าพระพุทธชินสีห์ พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่หก และพระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่เก้า ทรงกราบ จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา เจ้าหน้าที่กรมการศาสนา กราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์ จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้น พาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะ จบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน และทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิม ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ